เรเ้า <saben. S 2> ้านแล้ว <estratég> ม <flush> ีเื่อนให้ถ่าย่รา่าช่วงนี้จะไปควนเราแล้วมันบางก็ดตาแล้วเราหลวดลุ่นัดนี้